มา เลียบชายฝั่ง ใต้สะพานนะครับใต้สะพาน Security บอกว่าไม่อนุญาตให้ปั่นเลียบตามชายฝั่งนี้เพราะว่ามีคนเดินเยอะอาจจะเกิดอันตรายให้เราปั่นไปตามลู่ครับมีลู่จักรยานเลียบๆฝั่งนี้ไป เราก็ต้องเชื่อฟัง อยู่บ้านเขาเมืองเขาต้องเชื่อฟังต้องปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบ นะครับและจะอยู่ในประเทศเขายังมีความสุข นี่ก็เป็นสวนโซฟาพาร์ค โซฟาพาร์คสวนโซฟา ด้านขวามือเป็นคลอง มีลู่รอบเมืองจริงๆเลย โซฟาพาร์ค มีต้นไม้เยอะ ต้นไม้ร่มรื่นมาก ข้าม <coughs> คลอง ดูไบคาโน คลองขุดนะครับคลองขุด
เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูนะครับ
อ่า
นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ เนี่ยจะมีที่ชาร์จแบตสองอันสองอัน
โอเค
เขาเป็นการแบ่งแนว
ให้ทุกคนทายว่านี่คืออะไร
ใช่
โอเค อ่ามันคืออะไรครับเออนะครับเป็นที่ชาร์จแบตอ่า
ตันดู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  ที่ชาร์จแบตนะครับ waterproof
waterproof
นี่ก็เป็นที่ชาร์จแบตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเอาสาย ยู เอส บี มาเอง
อ่าเอาใส่
ทุกเสาแสดงว่าเขาเนี่ยใส่ใจใส่ใจกับ ยุคเทคโนโลยี
โอเค
<laughs> เหลืออีกหน่อยก็คือ Wi-Fi ฟรีครับตรงนี้
อ่า อ่า ตอนนี้เรามาถึงสะพาน Tolerance Bridge Jisr Tasama Tolerance Tolerance หรือว่าสะพานแขวนเนี่ยจะข้ามไปฝั่งโน้น มีคนถามว่า Tolerance แปลว่าอะไร อัตตะซามุห์ สมิฮนะภาษาอาหรับนี่มันก็อาจมีความหมายได้ หลายอย่างแล้วก็คำว่า tolerance ก็แปลมาจากภาษาอาหรับที่ว่าตะซามุห์ แต่นัยยะและความหมายนัยยะ ของตะซามุห์หรือว่า tolerance ที่นี่ก็คือว่า ขันติธรรมในการที่จะยอมรับความต่างของคนอื่นๆที่ใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมนะครับ ย้ำใหม่อีกที tolerance ความหมายที่เขาต้องการก็คือ ขันติธรรมในการที่จะยอมรับผู้อื่นในความต่างของผู้อื่นในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม ข้ามสะพานตะซามัวสะพานทอลเรนซ์ มีลู่จักรยาน มีทางคนเดิน มีการก่อสร้างตึก อาคารสองข้างฝั่งสองฝั่ง ต่อไปก็จะเป็น ร้านอาหารเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่พักอาศัย เป็นออฟฟิศ เป็นแหล่งธุรกิจเป็นย่านธุรกิจเกิดขึ้นเนาะสองฝั่ง สองฝั่งคลอง ดูไบคาโน ต้องขออภัยด้วย พูดขาดขาดหายหายขาดตอนเนื่องจากว่าขึ้นสะพานมาเหนื่อย สะพานบิดสะพานเกลียวบิดเป็นเกลียวเลยครับ มีบันไดขึ้นสะพานแล้วก็มีลิฟต์นะครับมีลิฟต์ติดแอร์ให้ด้วย ขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้ก็ที่ขึ้นลิฟต์กันมา มาเห็นคอนเซปต์นี้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า city is a gym เมืองของเขานี่ก็เปรียบเสมือนเป็นยิมที่ออกกำลังกายสามารถที่จะออกกำลังกายได้ทั่วเมืองเลย อันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่ง Challenge Dubai Challenge สามสิบ วัน Location Workout ก็คือว่าสามารถที่จะมาออกกำลังกายได้ สามสิบ วันทั้งเดือน นะครับนี่มี คิว อาร์ code ให้สแกนแล้วก็ส่งเข้าไปประกวดได้ที่ Dubai Fitness Challenge Dubai Fitness Challenge Dubai สามสิบ เอ็กซ์ สามสิบ นี่นะครับ อ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ซิตี้อิสอะจิม ดอท คอม บาร์โค้ดอยู่นี่ นี่ <coughs> โอ้ มาถ่ายรูปกันนะครับ เขามาถ่าย wedding กัน pre wedding นะครับสะพานนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปถ่ายแบบกันเยอะ มีเรือยอช เรือสำราญเช่า บริการ นู่นมาอีกลำหนึ่ง เดิน จะไปไหนผิดทางครับ อ๋อ ข้ามสะพานฟ้าไปฝั่งโน้นนะ